ฮุนเซนต้องอับอายนะพี่น้องเมื่อเปิดสนามบินแห่งใหม่เนาะอยู่ที่จังหวัดกันดานะพี่น้องซึ่งห่างจากกรุงพนมเปญนะพี่น้องอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะพี่น้องใช้งบสร้างเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เนาะดอลลาร์สหรัฐนะพี่น้องโอ้โหเยอะมากนะถ้าพูดว่านั้นแต่พอทีนี้พี่น้องประเด็นมันคือ ชาวบ้านนะพี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเพราะว่าเอาไปตั้งอยู่ในเขตธุรกันดารนะพี่น้องซึ่งอยู่ อยู่นอกเมืองเนาะห่างจากกรุงพนมเปญเนี่ยถือว่า สามสิบถึงสี่สิบ กิโลนะพี่น้องก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเวลามีเปิดเนาะในวันที่เก้าที่ผ่านมาเนาะเปิดวิธีก็มีชาวบ้านเนี่ย ไป กินหมูกระทะนะพี่น้องอยู่ตรงสนามบินเนาะเอาหมูกระทะเนี่ยพี่น้องเอาไปปิกนิกอยู่ตรงนั้นโอ้โหบรรยากาศได้เห็นแล้วก็ถือว่า ฮุนเซนในกุมขมับเลยนะพี่น้องฮุนเซนกุมขมับเลยมันจะขึ้นให้นะ บางคนนะพี่น้องเอาหมูกระทะเนี่ยไปกินอยู่ในตรงนั้นทำให้สมเด็จเดโชฮุนเซนเนี่ยพี่น้องอับอายชาวโลกนะพี่น้องที่ ถือว่าการศึกษาเนี่ยไม่ได้เข้าถึงชาวบ้านเลยนะพี่น้องคือแบบนี้มันมันไม่ได้มีกันนะพี่น้องสนามบินเนี่ยคือคนที่จะไป เที่ยวต่างประเทศคนจะบินออกนอกต่างประเทศหรือว่าบินไปที่ไหนๆก็แล้วแต่นะพี่น้องที่จะไปใช้บริการแต่นี่คือ เขาไปชมวิวนะพี่น้องไปชมวิวแล้วก็ไปนั่งเคี้ยวหมากเนาะบางคนก็ ไปดูเนาะใส่หมวกกันน็อกถือว่า ชาวบ้านเลยเดี๋ยวบรรยัติจะขึ้นให้ดูนะพี่น้องคือว่าเป็นชาวบ้านเลยทำให้ฮุนเซนตอนนี้เลยอับอายเนาะแล้วก็หลายคนที่เป็น นักวิชาการเนาะแล้วก็อินฟูหลายๆคนก็ออกมาเตือนว่ามันไม่เหมาะสมเนาะคนเขมรเองนะพี่น้องแต่บรรยัติรู้แหละว่าหนึ่งการศึกษาของเขมรเนี่ยมัน ไม่ได้ควบคุมนะพี่น้องไม่ได้ควบคุมกับชาวบ้านที่ไม่ได้มีโอกาสเรียนนะพี่น้องเพราะฉะนั้นชาวบ้านเหล่านี้นะพี่น้องที่ไปเนี่ยบางคนเนี่ยขึ้นบันไดเลื่อนยังไม่เป็นกลัวเหมือนยายคนนี้พี่น้องยายคนนี้ยายคนนี้ก็ กลัวบันไดเลื่อนเพราะว่าไม่เคยเนาะทำให้ฮุนเซนเนี่ยอับอายอายกายขี้หน้านะพี่น้อง อยู่ในบริเวณที่ตรงนั้นก็คือจะมีแอร์นะพี่น้องทำให้เย็นสบายนะพี่น้องเพราะว่าเป็นสนามบินที่ทันสมัยเนาะซึ่ง งบที่สร้างเนี่ยพี่น้องก็ถามว่าเยอะเยอะใหญ่ที่สุดใน ไอ้เขมรแหละแต่ถามว่าจะไประดับสิงคโปร์ไหมหรือว่าระดับสุวรรณภูมิไทยไหมก็ไม่เท่านะพี่น้องไม่เท่าเพราะว่าไอ้สุวรรณภูมินี่แสนแสนล้านนะพี่น้องเนาะแต่เขมรเนี่ยห้า ห้าหมื่นล้านเองเนาะที่ ที่งบทุนสร้าง ห้าหมื่น ล้านบาทเองนะพี่น้องเนาะ ซึ่ง พอบอยอดได้ได้เห็นเนาะในการที่เขมรเนี่ยเขาคิดการใหญ่เนาะคิดการใหญ่แต่ไปไม่ถึงบอยอดพูดได้เลยว่าคิดการใหญ่ไปไม่ถึงเพราะว่าเขตนั้นคือเป็นเขตทุรกันดารนะพี่น้องอยู่จังหวัดกันดานะพี่น้องกันดาแต่เขตทุรกันดารห่างจากกรุงพนมเปญเนี่ยสามถึงสี่สิบกิโลเนาะเพราะฉะนั้น ชาวบ้านในบริเวณนั้นก็พี่น้องก็มาโทมาชมนะพี่น้องมาดูมาเปิดวิธี บางคนเอาหมากมาเคี้ยวนั่งเล่นเนาะบางคนก็เอาถึงขั้นเอาหมูกระทะนะพี่น้องมานั่งกินเนาะบางคนก็ไปหัดขึ้นลิฟต์ขึ้นบันไดเลื่อนเนาะซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีบันไดเลื่อนเนาะให้นักท่องเที่ยวนะพี่น้องที่เข้ามาใช้บริการแต่นี่ไม่เห็นนักท่องเที่ยวมีแต่ชาวบ้านนะพี่น้องที่ไปดูเนาะชาวบ้านแบบไหนหนึ่งชาวบ้านก็ไม่ได้เรียนหนังสือเอาหมูกระทะเนี่ยไปกิน อยู่ในสนามบินเนาะซึ่ง ทำให้ตอนนี้คือเปิดสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วและก็ดูดีทันสมัยเนาะถือว่ายอมรับว่าได้มาตรฐานสากลแต่ว่า คนที่เข้าไปใครหนึ่งขอทานนะครับขอทานเขมรเนี่ยเยอะมากๆสอง คนแก่นะพี่น้องคนแก่ที่ ไม่ไม่เคย ได้สัมผัสกับคำว่าแอร์นะพี่น้องเขาไม่เคย ได้สัมผัสเลยอย่างยายคนหนึ่งเขาขึ้นบันไดเลื่อนไม่ได้เนาะไม่กล้าขึ้นจนมีคนข้างหลังไปสิไปสิประมาณนี้นะพี่น้องโอ้โหว่าจะได้เห็นนี่คือพฤติกรรมของคนเขมรหนึ่งเนาะปัจจุบันนี้ก็คือคนที่อายุสี่สิบนะพี่น้องนะสักสี่สิบ ห้าสิบไม่ได้มีโอกาสได้เรียนนะไม่ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือไม่ได้มีโอกาสได้เข้าเมืองกรุงเพราะทีนี้ ไอ้สมเด็จเดโซฮุนเซนเนี่ยไปตั้งอยู่ในบ้านนอกเนาะที่แบบบอกว่าอยากให้บ้านนอกในเจริญเนาะ เขาจะเอาเงินที่ไหนมาเจริญเพราะว่าหนึ่งไม่ได้มีรายได้นะถ้าอยากให้บ้านนอกเจริญหนึ่งถนนหนทางเนาะสองคือรายได้เนาะถนนดีเนาะ มีรายได้ดีเนาะการค้าขาย ของคนในชนบทก็ง่ายขึ้นแต่นี่คือตามชนบทนี่ก็จะเป็นทางดินแดงนะพี่น้องถนนดินแดงซะมากกว่าที่เราจะได้เห็นเพราะฉะนั้น คนเหล่านี้ไม่ได้มีโอกาสเข้าในเมืองนะพี่น้องไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ มีสนามบินอยู่จุดๆนั้นเนาะอยู่ใกล้นาพอดีบางคนก็ทำนาอยู่เข้ามานะพี่น้อง บางคนก็คิด พิเรนพิเรนนะพี่น้องคิดว่ามันมันมันได้เพราะว่ามันเย็นนะพี่น้องสั่งหมูกระทะพี่น้องมานั่งกินปิกนิกกันเหมือนแคมป์เนาะโอ้โหพี่น้องซึ่งบางคนก็มาท่ารอรับของฟรีบางคนก็มารอขอทานจากนักท่องเที่ยวซึ่งว่ามีมีหลายระบบมากทำให้ฮุนเซนตอนนี้เนี่ยเปิดสนามบินที่ว่าหรูหรายิ่งใหญ่อลังการเนาะซึ่งเป็นโครงการเนี่ยเนาะซึ่งเป็นโครงการสมเด็จฮุนเซนเลยเนาะที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเนี่ยเนาะเข้าไป เที่ยวในเขมรเนาะแต่สุดท้ายว่าคือนักท่องเที่ยวเขาก็ต้อง ตั้งคำถามแหละแล้วนักท่องเที่ยวที่ที่จะไปเที่ยวคือเขาต้องตั้งคำถามว่านี่ ไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนเนาะ แล้วจะได้อะไรจากตรงนี้เนาะแน่นอนว่าเขาต้องตั้งคำถามแต่พอทีนี้ ฮุนเซนเนี่ยคิดการใหญ่ บ่าวยอดพูดได้เลยว่าคิดการใหญ่เนาะแต่ไปไม่ถึงเนาะ ไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นในการที่ บ่าวยอดได้เห็น ภาพเหล่านี้เป็นคลิปเหล่านี้ออกมาคือ มันส่งผลสะท้อนในการว่าหนึ่ง ถ้าก่อนจะเปิดสนามบินเนี่ยหนึ่งต้องส่งคนเนี่ยไปเรียนไป อบรมเนาะไปศึกษาบางคนไม่ได้มีโอกาสได้เรียนนะไม่ใช่ไม่ใช่บูลลี่นะเหมือนบ้านบ่าวยอดเนี่ย จบมห้ามหกเนี่ยหรือว่าจบมสามมสี่เนี่ยที่จะได้วุฒิการศึกษาก็ไม่มีนะพี่น้องไม่ว่าจะมเจ็ดเลยเนาะมเจ็ดเนี่ยปีละครั้งเนี่ยยังไม่มีบ้านบ่าวยอดนะปีละหนึ่งครั้งเนี่ยปีละหนึ่งคนที่จบมเจ็ดเนี่ยไม่มีนะบ้านบ่าวยอดเนาะ ในหกสิบเจ็ดสิบหลังคาเรือนเนี่ยซึ่งเขมรก็น่าจะไม่ต่างกันจากบ้านบ่าวยอดหรอกนะไม่ได้มี ถามว่าเรียนเรียนไปทำไมเรียนเพื่ออะไรคนก็จะตั้งคำถามแบบนี้นะพี่น้องนี่แหละ สิ่งที่ว่าเรียนเรียนไปทำไมนะพี่น้องถามว่าเรียนมีเงินก็เรียนดีนะพี่น้องก็จะเป็นก็ก็ต้องได้เรียนแต่ถ้าหากว่า ไม่เรียนแล้วก็จะ แบบนี้แหละพี่น้องเอา เตาแก๊สเนาะเอา สั่ง อาหารนะพี่น้องไปกินอยู่ตรงนั้นเนาะซึ่งเป็นหมูกระทะที่ควันขึ้นขโมงเลยนะพี่น้องที่รบกวนนักท่องเที่ยวชัดเจนนะ เห็นแล้วโอ้นะพี่น้องเนาะฮุนเซนเปิดได้แค่ไม่กี่วันนะพี่น้องก็ต้องอับอายชาวโลกนะพี่น้องต้องอับอายชาวโลกเพราะ ความ ไม่มีความรู้เนาะของชาวบ้านในอยู่ในบริเวณนั้นนะพี่น้องโอ้โห ได้เห็นแล้วก็เป็น อย่างหนึ่งนะพี่น้องที่บ่งบอกจากดูจากลักษณะดูจากการศึกษานะพี่น้องไม่มีเลยนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้นะพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาดูมาชมนะ ก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับบ่าวยอดก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพนะพี่น้องแข็งแรงนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะบ่าวยอดก็ขออวยพรใส่ให้ทุกคนประมาณนี้พี่น้องเนาะสำหรับวันนี้บ่าวยอดก็ขอลาตัวและพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ